วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับรถ Compact เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับความหรูหรา ความกระทัดรัด และความสะดวกสบายกับนี่เลย Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
Cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change.
สภาพยังดูใหม่ดูสวยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเงาแนวสปอร์ตนะคะไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกแต่ว่าคุณสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้ล้อที่ได้นะคะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วและยางปี สองพันยี่สิบสาม สามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะนี่แค่ชมด้านหน้าเดี๋ยวเก๋พาทุกคนไปสัมผัสกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ขยับมาดูกันต่อเลยกับด้านในตัวรถก็จะเป็นโทนสีดำ ดำแบบดำจริงๆค่ะทุกคนคะดำยันเพดานด้านบนนะคะแต่ว่าดูแบบให้ความสปอร์ตให้ความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะและสภาพคือสวยเลยไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเครื่องเล่นมีเดียนี่คือแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดค่ะทุกคนค่ะและเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตนั่งสบายมากๆสภาพสมบูรณ์เลยค่ะพวงมาลัยนี่คือแบบว่ายังใหม่กริบเลยนะจ๊ะไม่มีแบบว่ารอยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรอยช้ำหรือว่าโทรมเลยนะคะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control ค่ะสำหรับด้านหลังพื้นที่กว้างนั่งสบายเลยนะคะแล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมตรงกลางเหนือมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้แล้วก็มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยนะคะด้านท้ายค่ะนะคะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นพื้นที่ในเรื่องของการวางของวางสัมภาระต่างๆได้และที่สำคัญเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยนั่นเองค่ะสะดวกสบายในเรื่องของการถอยจอดมากยิ่งขึ้นและนี่คือสภาพสวยๆแล้วก็ออปชั่นกับเจ้านะคะ Corolla Cross คันนี้ค่ะใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่คนถามเข้ามาเยอะมากและตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วดังนั้นใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะเพราะว่ามาพร้อมกับราคาสุดคุ้มค่ะคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปีเลยจากบริษัทฟิกแมนนะคะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะหรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆของเรารวมไปถึงนะคะสามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราแอบกระซิบนิดนึงว่าปีใหม่นี้ ที่โตโต้คาร์ของเราไม่หยุดนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ คุณสามารถที่จะเข้ามาชมตัวรถจริงมาจับจองมาลองขับดูก่อนได้ หรือใครที่บอกว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ช่วงปีใหม่แนะนำต้องรีบเข้ามาเลยนะคะ ราคาสุดคุ้มแบบนี้รถสวยขนาดนี้มีบริการหลังการขายดีๆ แบบนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might.